รายการอยู่ ใบเตยดีเจแมนเดินทางมา DSI มารับทราบข้อกล่าวหาทั้งที่นัดเนี่ยคือวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์แต่มาวันนี้เลยทำไมต้องมาวันนี้เลยถ้ามาพรุ่งนี้เดี๋ยวข่าวมันดังไป <laughs> มาวันนี้จะได้ไม่ดังมากแต่ส่วนหนึ่งครับการมาวันนี้ก็คืออาจจะมองได้หลายมุมมุมแรกเลยก็คือมาก่อนจะได้เสร็จไวๆถ้ามาพร้อมคนอื่นเดี๋ยวมันนานก็เลยมาก่อนไม่ได้แปลกพิสดารอะไรในวันนี้นะครับที่มานักข่าวไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าทั้งสองคนมาพบ DSI นะครับ ตอนคดีของคุณพิงกี้สาวิกาก็ไม่มีใครรู้เลยมา DSI ไม่รู้มาอัยการไม่รู้ไปรู้อีกทีไม่ได้ประกันตัวในศาล แต่รอบนี้เขาให้ตามข่าวกันเป็นระยะระยะครับเพราะสังคมไทยติดตามจับตากันเหลือเกินครับวันนี้นะครับมาอัปเดตกันหน่อยครับกับ f e r l e t 3D หลังจากที่ทาง DSI มีการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาวันที่ 15 กันยา 2565 นะครับปรากฏว่า 14 กันยาเขาสองคนก็มาพบพนักงานสอบสวนก็คือ DSI แล้วนะครับโดยทาง DSI ยังบอกว่าสำหรับคนที่มีการออกหมายเรียกในวันพรุ่งนี้แล้วไม่มาก็คือ 15 กันยาใครไม่มาก็จะมีการออกหมายเรียกซ้ำอีกครั้งและหากไม่มาก็จะพิจารณาออกหมายจับกันต่อไปนะความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากการสอบปากคำเนี่ยยังมีอีกหลายปากที่จะต้องเอามารับทราบข้อกล่าวหานะอย่างวันนี้ตอนบ่าย 2เนี่ยตามรายงานข่าวนะครับดีเจแมนและคุณใบเตยเนี่ยนะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก่อนถึงกำหนดเป็นกรณีที่ผู้ต้องหาปรากฏตัวต่อพนักงานสอบสวนตามปวิอาญามาตรา 134 พนักงานสอบสวน DSI จึงได้ดำเนินการตามหน้าที่ต่อไปคือแจ้งข้อกล่าวหาถามว่าดีเจแมนกับใบเตยโดนอะไรบ้าง 1. ร่วมกันกู้ยืมอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน 2. การฉ้อโกงประชาชนตามประมวลกฎหมายอาญา 3. กฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เป็น 3 ข้อหาเดียวเหมือนกับทางพิงกี้สาวิกาซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งสองคนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาโดยทั้งสองคนประสงค์ที่จะให้การแก้ข้อกล่าวหาและส่งเอกสารประกอบการให้การต่อพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมโดยทั้งสองคนนะครับจะเอาพยานหลักฐานเข้าไปให้ DSI เพิ่มใน 30 กันยา 2565 ก็คือสิ้นเดือนนี้นี่แหละวันนี้วันที่ 14 นั่นแปลว่าอีก 15-16 วันเขาจะเอาไปให้เพิ่มส่วน DSI รับแล้วจะทำยังไงต่อนั่นอีกเรื่องหนึ่งในขณะเดียวกันทางแฟนเพจรวบรวมกลุ่มผู้เสียหายเฟอร์เลต 3D ก็ออกมาโพสต์แฉดาราล่าสุดมีการเปิดชื่อมาแล้วนะคือคุณกระทิงขุนนรงค์กับบอลกำมันกลมแก้วต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับทั้งสองคนเนี่ยกำลังถูกพาดพิงแต่ไม่ได้บอกว่าเขากระทำความผิดนะเขาแค่บอกว่ามีชื่อเหล่านี้อยู่ใน list ของการเล่นเฟอร์เลต 3D ด้วยเรื่องนี้เอง ต้องบอกอย่างหนึ่งครับว่าจากการเปิดเผยข้อมูลชุดนี้ทำให้นักร้องดังคนหนึ่งก็คือพี่โตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยออกมาพูดออกมาชี้แจงเลยนะว่าเขามีชื่อในเฟอร์เลต 3D จริง แต่เขาเป็นผู้เสียหายเหตุผลที่เขาไม่ได้ไปแจ้งความคือเขาอายส่วน2คนนี้ได้ไปแจ้งความหรือไม่อย่างไรไม่อธิบายกับสื่อมวลชนเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดสังเกตเหมือนกันนะคือถ้าไม่ได้ทำอะไรก็น่าจะบอกมาว่าไม่เกี่ยวข้องพี่โตยังพูดได้เลยอ่ะผมเสียไป700,000แต่ผมไม่อยากไปแจ้งผมอายแต่ที่เหลือ2คนไม่ออกมาพูดอะไรกันนะทีนี้ครับมีการถามว่า DSI เนี่ยมีข้อมูลไหมว่าดาราชายที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยอาจจะถูกกล่าวหาในคดีนี้ด้วยทาง DSI นะโดยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาเปิดเผยบอกว่าไม่มีในแนวการสืบสวนเลยแต่ถ้ามีใครมีเบาะแสมีข้อมูลเพิ่มเติมเอามาให้ DSI เพิ่มได้ณขณะนี้เพราะพรก.การกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนกับเรื่องกฎหมายฟอกเงินรออยู่นั่นแปลว่าถ้าใครมีข้อมูลเอาไปให้นะแต่ตอนนี้เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยเพราะยังไม่มีใครกล่าวหาย้อนไปเมื่อปี62สมัยนั้นเนี่ย ชื่อดาราชื่อพี่โตอะ ผมเห็นตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ผมเห็นแล้วแต่ไม่หยิบมาพูดเพราะว่าเขาเสียหายอ่ะคือเขาเป็นเหยื่อแต่ในมุมหนึ่งมีผู้เสียหายบางกลุ่มก็บอกว่าเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยถ้ากลุ่มดารากลุ่มผู้ประกาศข่าว โอ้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 ดาราผู้ประกาศข่าว ไม่ได้บอกใครนะ ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นกิจจลักษณะตอนที่ Forest 3D มันไม่จ่ายเงินตั้งแต่เดือนเมษาเดือนพฤษภาเนี่ยมันจะเป็นข่าวใหญ่ไปแล้วไม่ต้องมารอถึงมือรณรงค์เมื่อเดือนตุลาเมษามาถึงตุลานี่มันครึ่งปีเลยนะณตอนนั้นถ้าพวกดาราที่โดนกันเนี่ยมาช่วยกันตั้งแต่แรกเนี่ยประชาชนอาจจะมีโอกาสได้เงินคืนมากกว่านี้ก็ได้คนก็ถามว่าดีเจแมนกับใบเตยเนี่ยมาพบ DSI ก่อนกำหนดเนี่ยโดยมีการปฏิเสธข้อกล่าวหาจะมีผลอะไรในคดีไหมผมเอางี้แล้วกันผมถามว่าเขาตอบอะไรมั่งดีกว่าอย่างแรกเลย ดีเจแมนบอกเลยผมขอพูดแค่3คำถามขอตอบแค่3คำถามคืออย่างแรกเลยวันนี้มาทำไม
คุณDSIที่ให้เรามาชี้แจง แล้วก็เราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วนะครับนี่พี่จะพูดได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรไหมฮะ
หลักฐานสำคัญที่เรานำเข้ามาชี้แจงเพื่อจะโต้แย้งข้อกล่าวหาในวันนี้ค่ะ
ที่มาวันนี้เพราะว่าเรามารับทราบข้อกล่าวหาครับขอบคุณ DSI ที่ให้เราชี้แจงเราก็เรียบเรียงหลักฐานได้พอสมควรแล้วสามารถพูดได้ประมาณนี้จบแค่นี้เลยไม่มีต่อแล้วนักข่าวถามว่าหลักฐานสำคัญที่เรานำมาชี้แจงและแย้งข้อกล่าวหาเน้นไปที่อะไรใบเตยบอกว่าให้ทนายเป็นคนพูดแล้วทนายก็พูดพูดพูดไปคือผมข้ามตรงที่ทนายพูดนะเพราะว่าทนายไม่ได้พูดอะไรเลยทนายไม่ได้พูดอะไรที่เป็นสาระสำคัญในคดีเลยเรียกว่าไม่ได้ตอบเลยก็ว่าได้เพราะงั้นเท่ากับว่าคำถามแรกคือมาทำไมเขาตอบ อย่างต่อมามีการถามว่านักข่าวถามว่าตกลงแล้วมีการรับโอนเงินจากนายอภิรักษ์หรือไม่นี่ทนายเขาตอบว่าข้อเท็จจริงที่ผมขอจริงๆครับมันอยู่ในสำนวนครับแต่ดีเจแมนพูดโพ่งมาเลยพี่ขอพูดนิดนึงนี่คำถามที่2เว้ยพี่ขอพูดนิดนึงตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนถึงวันนี้มันเซนซิทีฟมากเพราะตอนแรกเราเข้าใจอย่างนั้นแต่บางทีมันก็ยังมีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้เข้ามาพูดคุยมากขึ้นกว่าเดิม เรารู้สึกว่าเราสบายใจระดับหนึ่งแต่ถามว่าตอนนี้มันยังเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆว่าบางอย่างมันไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องขอดูอีกทีนึงมันไม่ใช่หรืออะไรอย่างนี้มันมีสิ่งที่ต้องเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงพี่พูดได้แค่นี้จริงๆเห็นใจพี่นะ ฟังแล้วเข้าใจไหมครับผมไม่เข้าใจครับ ผมไม่เข้าใจว่ากำลังอธิบายอะไรเขาถามว่า ตกลงมีการรับเงินโอนจากนายอภิรักษ์หรือไม่ตอบมาแบบนั้นน่ะ ตกลงมีหรือไม่มีคือฟังแล้วไม่เข้าใจส่วนใบเตยตอบว่าเดี๋ยวจะเสียรูปคดีคือใบเตยไม่ตอบแล้วสุดท้ายทนายก็พยายามพูดแต่อย่าไปโฟกัสที่ทนายครับไปดูที่ตัวใบเตยสุดท้ายคำถามที่3ที่ดีเจแมนพูดคือรู้สึกสบายใจขึ้นมาก แล้วก็เดินจากกันไป นั่นเท่ากับว่าวันนี้ที่นักข่าวไปรอดักรอพูดอะไรกัน ได้แค่นี้จริงๆเนื้อหาสาระว่าเอี่ยวไม่เอี่ยวพวกเธอไม่แก้ตัวไม่ชี้แจงอะไรกับสื่อมวลชนทั้งสิ้นโดยบอกว่าให้ปากคำกับ DSI ไปหมดแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าเดือนตุลาปีหน้าครบ3 ปีที่มีการไปแจ้ง DSI แล้วคดีถ้ายังไม่มีความคืบหน้าแบบนี้ผมเป็นห่วงผู้เสียหายจริงๆ3 ปีแล้วคนร้ายผู้ถูกกล่าวหาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดยังไม่เข้าสู่ระบบศาลเลยมันนานไปไหมถึงมันจะมีโควิดมีอะไรก็ตามแต่ความยุติธรรมไม่ควรล่าช้าขนาดนี้แล้วมีคนถามต่อว่าอนาคตหลังจากนี้ ใบเตยแมนจะไปซ้ำรอยพิงกี้ไหมอันนี้คนถามเยอะส่วนหนึ่งคดีแชร์ลูกโซ่ครับถ้าถูกอัยการสั่งฟ้องโอกาสจะได้ประกันตัว น้อยมากๆนั่นแปลว่ามีโอกาสตามรอยพิงกี้เข้าไปในเรือนจำเหตุผลอันนึงครับปวิอาญามาตรา108เขาบอกเอาไว้ว่าการจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันของศาลเนี่ยต้องมีเหตุผลพอสมควรซึ่งหนึ่งในนั้นคือข้อหาหนักเบาคดีนั้นคือคดีอะไรทุนทรัพย์ 2,500 ล้าน แล้ว แม่ทีมคนอื่นมีพฤติกรรมหลบหนีด้วยเพราะงั้นเรื่องนี้ครับอาจทำให้ทั้งสองคนไม่ได้รับการประกันตัวอาจนะครับ หลักฐานที่จะสามารถทำให้ดีเจแมนกับใบเตยรอดมีอะไรบ้างไม่รู้เลยคนถามเรื่องนี้เยอะอันนึงที่เขามายื่นเขายังไม่กล้าเปิดเผยเลยว่าเขายื่นอะไรไปพระเอกดาวรุ่งช่อง3ที่ไม่มีรายชื่อในการดำเนินคดีของ DSI แปลว่ารอดใช่ไหมณวันนี้คือถูกพาดพิงเฉยๆแต่ยังไม่มีใครกล่าวโทษแม้ในสายนั้นมีดาราเซเลบอีกหลายคนก็ตามนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับมีความคิดเห็นอย่างไรครับต่อดาราคนดังที่เข้าไปเทรดหุ้นและบอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเช่นกันแต่ไม่มาเป็นปากมาเป็นกระบอกเสียงให้กับคนอื่นมีคนถามเยอะคือผู้เสียหายถามมาผมก็มาพูดแทนบอกอ้าว ตอนที่เขาพยายามให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ขยับดาราเซเลบคนดังหายไปไหนไม่มาช่วยกัน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาบางคนเขาได้เงินคืนไปแล้วบางคนเขาไม่ได้เสียหายเพราะว่าเขาขาดทุนแค่กำไรเงินต้นเขาได้เกินมาแล้วเขาจะมาอยู่กับพวกเราทำไมพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไปต่อท้ายเขาเราก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรแต่มุมนึงครับเรื่องนี้ก็ยังต้องมาตามกันต่อเพราะถ้าเปิดรายชื่อกันจริงๆ จะเหลือคนในวงการบันเทิงให้ออกทีวีหรือสัมภาษณ์หรือเล่นละครหรือเปล่ารายชื่อมันเยอะกว่านี้นะไม่ได้มีแค่นี้ถ้าคดีนี้มีการพยายามให้เงียบหรือมีการพยายามวิ่งเต้นอีกผมว่ากลุ่มผู้เสียหายก็ต้องขยับกันหน่อยแล้ว ยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมแต่เบื้องต้นวันนี้เลย ข้อมูลทั้งหลายแหล่ที่กระทบช่องนั้นช่องนี้ ผมต้องบอกอย่างหนึ่งเป็นแค่การกล่าวหาของทางกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งยังไม่ได้มีการยื่นหลักฐานให้ DSI เพราะสมัยนั้นเขาเอาเฉพาะตัวเป้งๆก่อนแค่นั้นเองครับ